ให้พี่น้องประชาชนเสมอ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ เรามาตรงนี้เราก็ เนี่ยเดินกันทั่วตลาดแล้วก็มีคนทักมากมายนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจดีๆค่ะ เรื่องอื่น ไม่เป็นผลค่ะ
อย่างเขตพื้นที่ที่สสเดิมทีเคยเป็นของเราแล้วก็ย้ายไปภูมิใจไทยตอนนี้ก็คือเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนทั้งสี่เขตนะคะ
คือแน่นอนค่ะถ้าสมมติถ้าเป็นคนใหม่เข้ามาอันนี้พูดถึงทุกเขตนะคะ เราก็ต้องแนะนำให้พี่น้องประชาชนรู้จัก แต่ว่าในเรื่องของนโยบายอะไร เราก็เข้มแข็งเหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องให้ผู้สมัครในแต่ละเขต ลงพื้นที่ทำงานหนักของตัวเองเพื่อที่จะได้ชนะใจประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจค่ะ อันนั้นมันก็เป็นหน้าที่ที่สสทุกคนต้องทำอยู่แล้ว แล้วสสเราก็ทำงานหนักกันทุกคนค่ะ
เรื่องตัวผู้สมัครเนี่ย ของเรามีสสปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่กับเราอยู่ตลอดทุกเขตนะครับแล้วก็มีผู้สมัครที่เราคัดเลือกเพิ่มเติมซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น นักการเมืองที่ทำงานอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเช่นเป็นสจเป็นนายกนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือเป็นข้อเด่นของเรานะครับ